สบายดีมาสุขุทุกคนเด้อจ้า
สบายดี
บายดีพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้อง
ช่วงบ่ายแล้วหิวข้าวพี่น้อง
กินข้าวรอบบ่าย
ต้มปลาคอนี่ยังเหลืออยู่ครึ่งหม้อก็เลยพากันตักมากินสู่นะเช้ากินนะเช้ามาหลินน้ำ
เห็นเพิ่นเห็ดของแซ่บก็เลยอยากกินข้าวเพลนพี่น้อง มาฝากท้องน้ำ
พังเสียงงัวไปดำเด้อ
ลูกน้ำลา แซ่บเห็ดแจ่วนี่คือแบ่งเอาเอาบ่เช้านั่งนี่บ่
ฮะ
นั่งนี่ได้พี่พี่
อืมคนนั่งให้ยากเลย
บ่
นั่น
คนท้องเนาะยัง
ไม่บวงนะจ๊ะ
อืมแซ่บแจ่วเจ้าตำหั่นกินหลายกันอืม
แจ่วอะนะแจ่วมักเล่นนะ
มักเล่นบ่อืมเฮ็ดแจ่วมักเล่นคือเราก่อน
เพิ่นกินบ่ได้จำซีอิ๊ว
อืมมันเฮ็ดแห้งบ่
มันแสบคอฮะ
เพราะว่าเผ็ดธรรมดาเนาะนะสาวงับเข้ามาอีกนะสาว
อืมธรรมดาเลย มาถึงอยู่
โอ้
มาเด้อพี่น้อง
กินแล้วกินมากิน
มามามาจ้ากินข้าวน้ำกัน
ตักตอนปลาบ่ได้ตักไว้ข้างห้องลุงบ่
น้องลุง
อืม
เจ้าของเฮือนกินแล้วจะหมดแล้วบ่เนี่ย
อืม
จะเอามาให้แขกกินเจ้าของเฮือนอิ่มแล้วบ่บ่ะ
ก็ในหมอ
อืมประมาณเขาเหลือแล้วเขาตักออกจากหมอเลย
มาแล้วนั่นของหลังมากิน
ทิ่มแล้วตัวเรากินเรือมื้อเช้าเนาะเทอันนั้นเรากินและเทแล้วอันนี้อยู่ในหม้ออันนั้น
อืมในตู้เย็น
อืม
ตะขอหน้าซื้อมาเมื่อเช้า
ซื้อโต๊ะพวกเฮ็ดสี่โต๊ะพวก
หกสิบพัน
ว้าโลหนึ่งเลยบ่
ดูหนึ่ง
โลหกสิบแล้วประกอบเนาะแพงเติบเนาะ
ไปตลาดสองแสนเกี่ยงตับ
อีหลีได้คนลงอะแสนปลายมื้อนี่
เออหม่องแสนปลายสองแสนหมดแล้วน้องสาว
ได้ยังฮู้บ่หน่อไม้กับขนมเล็กเล็กน้อย
หน่อไม้ก็ปลาคอแล้วก็พักมานิดหน่อยอะแล้วก็น้ำอยู่ให้กินคนละจอกคนละจอก
อืม แพงเนาะ ค่าห้องชีพแพงพี่น้องไอ้เด้อเลยครับ
แพงแล้ว
อืม
โรคระบาด
อืมประหยัดอืม
แปลกเนาะทางที่โควิดนี่
มันจะถึงเฮา
ที่ถือลงเนาะคนหาเงินยากเนาะ
ครับอันนั้นไทยน่ะแพง
ไข่ยังแตะหนึ่งสี่สิบละสี่สิบสองบางบอน
สี่สิบสองมันบ่อน
สามสิบแปดก็ซื้อเมื่อวานวันชื่นเนาะ
สี่สิบเนาะแล้วแต่เบอร์มันนะเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่
เนาะ
เบอร์น้อยแพงแพง
ป้าคนตกใจสามสิบแปดคนซื้อเสาหกเดือนมื้อนั้นมาสิมันขึ้นแล้วขึ้นมา
เขาซื้อมาสามสิบสองเพิ่นว่าสามสิบสองแล้วอ้นสามสิบสองเพิ่นไปซื้อเจอสามสิบแปด
อืมอืม
อืมเนี่ยแป๊บเดียวมาเอาสิเด็ด
ซื้อเลยให้อีท้องก็
เออฮะลืม
ได้ซื้อให้ให้อีท้องแล้วอีต้นมันเลย
เดี๋ยว นางข้าวคือสิมาอยู่ในมุมป้าเขาคิดว่าน้ำก็สิได้ดูดได้คนแนมชอบอยู่เลยนี่
เออ เราให้เอาเป็นชงดูดเลยลูก
อืม
ไปตลาดแล้วมันปิดเบิดแล้ว
อ่ามันโควิดนี่เขาอันอะไรเขาล็อกได้อยู่สวรรค์นะเขตเขาล็อกดาวน์แหละกินอันนี้เอาเป็นยัง
แซ่บคือเดียว
เอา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 มาสบายดีเหรอลูก
สบายดีเช้าเลี้ยงพี่น้องคนคนถือเลข
มันถึกเลข
ถึงเลขห้าสามเลขลาวพี่น้องเลย
สบายดีจ้า
ถูกเลขเพิ่นก็เลย
ซื้อมาเป็นกิน
คันสิซื้อน้ำเพิ่นก็ซื้อบ่เป็น
ซื้อ
มันหลายโต เป็นหางว่าว
ยาวเป็นหางว่าวมาแม่นาง
เลขหยัง
ยาวนะ
น้อยเอ้ยมากินข้าวนางน้อย
เลขฮานอยหวยฮานอย
หวยลาว
โอ้ยละอุกใจเด้เจ้า
หวยลาวเนาะ
เมื่อคืนเลขลาวได้ออกอืมออกเลขสร้างลักศูนย์
มีเยอะนะ เยอะให้นะกว่า
นั่งกระเทยเราอะ
กินข้าวแน่แล้วบ่
เลขกล้วย เลขกล้วยเลขเพิ่งไปว่าได้นั่งกระเทยอันคนนั้น
เลขควายเลขเพิ่ง
มานางน้อยเอ้ย
เลขกบ
เจ้ากินแน่แล้วบ่
บ่นี่นะ
หมอดูเขาว่านะว่าบอกเลขบ่ถูกทำเนาะพี่น้องใส่ต้นเราคุณแม่ คุณแม่ได้เห็นคอยนี่คุณแม่คอแห้งหิวน้ำ
คนดังได
เอาแม่นติ
คนดังใน TikTok ได้นะคะ
ลาวหาได
อือ
ค่อยบ่ได้ฮู้จักได้ค่อยหากันสิฮู้จักได้
ป้าเฮาก็ฮู้จักว่าดังใน TikTok
เราอัน
คอยหาเมื่อจะเห็นเราคอยไปถ่ายเรา
ได้
มาเลาะหาข่อยคู่มือบางนะฮะเห็นข่อยบ่ได้ควักโลได้หิวน้ำคอแห้งข่อยให้เราเทื่อละ10,000 5,000ให้ละล่ะ
เฮาเบิ่งเฮาเบิ่งลายมือนะเพิ่นนะซาวันไปแล้วคายเพิ่น
อืมเช้าเล็กก็แม่นเช้าก็เราเช้าเก้ากับคุณแม่
โอนให้สิบเฮาให้สิบ
อืม
เพิ่นเพิ่งว่ะ
เช้าค่ะคุณแม่ เอออันยังเช้าเก้าพันกับคุณแม่ฮะคุณแม่ย่านเด้อว่าเช้าเก้าพันคุณแม่บ่มีเงินเช้าพันเนาะว่าเออเช้ากับเช้าคุณแม่ว่า
ย่างไปฮอดสนามไซผู้ใด
อ่าเรามันเราหนักย่างเราย่างไปหมดไปทางไหนเราย่าง
เพื่อนเราทางพุ่นโอน เพื่อนเราทางพุ่นแล้ววะทางสนามไซพุ่นแล้ววะ
สีบุญเฮือง
เออ
เฮือนเราบ้านสีบุญเฮืองเฮือนเรา
ย่างไปพุ่น
กับแม่ออนแม่อันแม่นะคะบอกสมวยไปหาน่ะ
เอาน้ำเย็นแน่นางล่าเอ้ยนางนัด
ดังใน TikTok นะคะบอกส
ไปเบิดแล้ว
บ่
มวยไปหาค่ะ
อ๋ออันนะฮะบ่อันนะฮะฮู้จักเราดีนะฮะอันมะนิลาชื่อเรานะ
เออ อันนั้นแหละอันนั้นก็ดังคือกันใน
เออมะนิลา
TikTok ค่ะ
อืม
เห็นสมวยไปหาอยู่
มะนิลานะฮะรู้จักเราอยู่นะคนอันบ้านเดียวกันนะนะฮะเราคนดีๆนะฮะอันนี้คนแบบ
คนบ่พอ
แบบ บ่พอเราย่างนี่ไม่ต้องย่าง
บ่
อืมย่างแล้วก็ใส่เน็บ
กลางคันห่ม
เวลา
ดอกไม้กัน
เวลาอัน
ย่างจอกแจ๊กจอกแจ๊กเรา
หุ่นดีเพิ่นว่าผิวเพิ่นนี่ก็สวยผิวเพิ่น
อืมงาม อืม
มีออร่า
มีออร่านะของเรา
ผิวสวยมีออร่าคอยคนสะอาด
อืม
ดูดีดูแพงมีตระกูลบ่มักเว้าใน TikTok ดอก
อืม อืมอืม นะคะ คุณแม่คะ
เราเป็นคนตลกกัน
หักหักเลยบอกน้องถอดน้องม่วนไปน้ำเขาเนาะเอา
ซื้อแล้วเด้อว่าเลขหยังว่าเลขลิงว่าเออว่าลิงเออ
แม่นได้ว่าลิงอะไรว่าซั่น
เอาน้ำเย็นมาหน่อยลูก
แม่นว่าลิงว่ะเออ
เลขดิ้งก็เลยเอาเลขดิ้งเนาะ
นั่งเบิ่งได้ผลกวักยังเบิ่งลายมือเบิ่งลายมือเนาะ
อืม
เราดังใน TikTok ออกมาโหลดคลิป
คุ้มเขาเบิ่งแล้วเพิ่นเถอะ
เอาเฮาออกมาโหลดคลิปอยู่
เออออกมาโหลดคลิปในแคมทางหั่นเพิ่นเลยเห็น
อืม
เพิ่นละกวักเบิ่งบ่ลายมือว่ะ
ควัก เป็นไผกระยาควักมาเบิ่ง
อืมควักเบิด
ลายมือเบิ่งไพ่แม่ขึ้นเลยลูก
เฮาไปถ่ายคลิปเพิ่นไว้
พ่อเพิ่นเพิ่นมาฮอดเฮือนข่อยมาสำรวจเฮือนนะมาเบิ่งเฮือนให้แม่เด้อว่ะไกลเฮือนคุณแม่ไกลหลายมัน
อย่างว่าเหมือน
ย่างมาเมื่อยเนาะบ่ไกลๆเลยเนาะสุดหมู่เลยเนาะอืมไม่ไหวค่ะคุณแม่เมื่อย
มันไม่ไหวมันว่ะ เมื่อย
เมื่อยค่ะคุณแม่ว่ะ
เวลาเพิ่นเบิ่งไพ่อันเบิ่งดวงให้อันน้าสาวค่ะ ตาเพิ่นก็สิลอกแลกลอกแลกอยู่ดอกเบิ่งในคลิปเฮาดอกหัวเบิ่งคลิปเจ้า คนดังใน TikTok เห็นบ่ FC เม่นว่าแม่น้อยเจอคนดัง
คนสะอาดเพิ่นว่า
เห็น
แล้วว่ะ
เห็นเลยเห็นเพิ่นเรื่อยๆเด้อ
ไอ้หน้ากินข้าว
เพิ่นคนเซโน
กินข้าวเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ่ะก็นอนตื่นมา
เป็นพักผ่อนพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เผาเมียมื้อนี้ทำว่าเดือนคลองแล้วเพิ่นก็เผาแล้วบัดนี้
พักเนาะ อืม
ห้องเลยสิ
อืม
เออเดือนหน้านี่นะครับยังคลองเมืองคลองวันนะเนาะเดือนหน้าเนาะ
คลองเราเที่ยวเราเที่ยวเหี่ยวตลอด
สิ้นเดือนนี่แก้วนี้ย่างดูๆเด้อออกกำลังกายดูๆย่าง
เราเพราะว่าอันนั้น
นอนอยู่ค่ะอันมาอ๋อสิพับอนาภาออกบ่
อืม
อนาภาออกบ่เจ้าสิพาออกบ่
จักได้เฮาพังเบิ่งผ่าออกเพราะบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน
มันบ่อยากมีแล้วเนาะคันพาออกคันคอธรรมชาตินี่แบบ
อืม หลาย
หลายโพดน้ำนมน่ะ
นั่นแหละคือเฮาเนี่ยนะ
ผัดสิได้ซื้อนมผัดบ่แบบบ่เฮาเอาเผื่อไว้เฮาบ่มีเงินซื้อให้มันกินได้ซะ
อีหลีได้คะแนนแม่นแม่นอดเลยคลอดธรรมชาติได้ก็คลอดธรรมชาติอดเอาแหละ
แพทย์หมอก็แนะนำให้คลอดธรรมชาติ
เขาก็เคยคลอดธรรมชาติอยู่คนหนึ่งก็เออ
เราว่าเราหาได้ง่ายอยู่เพราะว่ามันอยู่ต่ำๆหนึ่ง
อืม เฮาเออคันเคยคลอดผู้หญิงบ่เอาไปเอามาน่ะ
อ่าแม่น้อยเซ็ตโลดแม่น้อยว่าเฮา
โอ้ยอุตส่าห์ตั้งชื่อค่ะ
ตายรถตายรถแล้วมัน
เว้า
เฮาเฮาบ่ได้ตั้งชื่อผู้ผู้หญิงไว้ซ้ำ
อืมเพราะคันหมออันนั้นมาผู้ชายเนาะเออเนาะ
อืม
ทำเสลออยู่ว่ะ
นี่ผัดจิ้มเทะเลออยู่ว่ะเอามีจิ้มได้นี่คอยเบิ่งนี่ว่ะ
มีจิ้ม
ออกมาก่อนจังว่ากันเนาะ
แต่ว่าเราอะอืมถ้าเบิ่งบัตรเกิดพุ่นแหละเราอะ
อ่าน
ยังว่าแนวนี้อยู่แต่ว่า
แบบว่าเครื่องนะ
อย่านะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะลูกคือว่า
เว้าตามเครื่องว่าซั่นซะ
อืมเฮาก็เว้าตามหมอเด้เฮาก็บ่ได้ตั๋วเด้
อืม อืม
อืมเว้าตามหมอเว้า
เขาบอกว่าผู้หญิง
หมอบอกแนวนั้นเฮาก็มา
หมออันนั้นนะ
มาบอก FC แนวนี้
แม่นแม่นหมอคงศรีน่ะจักแหละโอ้ยเนาะเครื่องเอโกเนาะ
อืมเราว่าแต่ว่าแข้งมันยังหนีบอยู่แต่ว่าคือคือจิ้มแล้วว่าเนาะ
อืมพังเบิ่งก่อนซะ
อืม
เนาะออกมาผู้เล็กคันอยากรู้จัก
เอาเอาซะ รุ่นไปโลดวะเดือนหน้านี่แหละวะ
นางเจอเว้าได้อะก่อนลูกสาวกินปลาลูกสาวจะได้สลาดลูกสาวปึกหลายเดือนนี้
อยากฝึกหลาย
ห้องก็ได้กันนัดเอ้ยนัดเอ้ยกันซื่อๆอยู่
บอหาไปอันนั้นหาไปหนีขนมให้น้องทอง
เออเออแบ่งกันน้องท้องกินนมด้วย
แบ่งละ
แบ่งกันเรากินน้ำมือกิน
ลืมจือมาให้
อืม
มากระดับเขาดับเขาเนาะ
ตายได้พาไปค่ะ
เอาเนาะอืมก็แงะยาก็ดีนะมัน
เออแล้วบ่ ตายไปพาหน้าบ่
คืน อืมคำพอคืนในห้องอยู่ชมชมเลย
ฮะ
ก็บ่ได้ยิน
เมื่อคืนในห้องได้
มันมันตายแต่กลางเว้นพี่เลย
บ่คืนนี่นะพออีนั้นเราได้ยินเสียงอยู่
บ่ กลางเว้นน่ะเห็นอยู่
ไว้วันเว้าอยู่เออเขาเว้นเห็นมันย่างอยู่หัวค่ำค่อย
เห็นมันย่างเจ้าเบิ่งสิเข้าไปเบิ่งว่าย้านมานเข้าไปเห็นมันออก
อืมจะเน่าหมดแล้ว
ว่า
อยู่ไส
อืม
บ่มันเน่าอยู่แล้วมันบ่ตายกะ
บ่มันเน่าอยู่แล้วของมันมันเปื่อย
มันเน่าอยู่แล้ว
อื้อหือเอามันเน่าอยู่แล้วน่ะ
บ่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า ทีมงาน
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะบ๊ายบาย
แม่น
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย